เปิดประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์นะคะ วันนี้ก็ มองในส่วนของ factor ภายนอกเนี่ยก็ประเด็นเรื่องของ อี ซี บี ที่ปรับลดอัตราดอกเบี้ยลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ สู่ระดับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่ เห็นในส่วนของกิจกรรมทางเศรษฐกิจของยูโรโซนเนี่ยอ่อนแอลง แล้วก็มองในเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยยังคงอยู่ในระดับต่ำ ก็เป็นแรงหนุนให้ในส่วนของดัชนีดอลลาร์สหรัฐเนี่ยดีดตัวขึ้นได้ค่อนข้างแรง อีกทั้งในส่วนของตัวเลขผู้ขอรับการว่างงานครั้งแรกของสหรัฐที่ลดลงไปยังระดับต่ำสุดนับตั้งแต่เดือนมกราคมปี สองพันแปด ก็ดูเหมือนจะเป็นอีกปัจจัยที่ เป็นแรงหนุนต่อการแข่งข้าของดัชนีดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็ ในส่วนของตลาดหุ้นในสหรัฐแล้วก็ยุโรปเนี่ยปรับตัวขึ้น รับในส่วนของตัวเลขดังกล่าว อย่างไรก็ตามเนี่ยก็คงยังต้องติดตามดูในส่วนของตัวเลขการจ้างงาน นอกภาคเกษตร แล้วก็อัตราการว่างงานของสหรัฐในคืนนี้ว่าจะยืนยันในเรื่องของภาพการฟื้นตัวของ ภาคแรงงานแล้วก็เศรษฐกิจของสหรัฐได้มากน้อยแค่ไหน ขณะที่ถ้ามองในส่วนของปัจจัยภายในเองเนี่ยในเรื่องของ ค่าเงินบาทเองเนี่ยก็ยังมองว่าน่าจะยังได้รับแรงกดดันจากในส่วนของกระแส เรื่องของมาตรการดูแลค่าเงิน แล้วก็ โอกาสที่จะเห็นในส่วนของแบงก์ชาติเนี่ยลดดอกเบี้ยนโยบายลง ก่อนที่จะมีการประชุมกนง.ในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้เนี่ยก็คงต้องจับตาในส่วนของประเด็นดังกล่าวอย่างใกล้ชิด ขณะที่ในส่วนของแรงขายของนักลงทุนต่างชาติเมื่อวานที่มีออกมาใน ในส่วนของตลาดตราสารหนี้ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กว่าล้านก็คงยังต้องจับตาดูต่อว่า ก่อนวันหยุดยาว ในบ้านเราเนี่ยจะเห็นแรงขายออกมาเพิ่มเติมหรือไม่ขณะที่ ในฝั่งของหุ้นเองเนี่ยเมื่อวานขายออกมาประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาท แต่ก็ยังซื้อในส่วนของตัว Safety Index Future สามร้อยสิบสอง สัญญา ดังนั้นเนี่ยในส่วนของค่าเงินบาทเองเนี่ยก็ยังมองมีโอกาสค่อนข้างมากที่จะอ่อนตัวลงต่อทดสอบระดับ ยี่สิบเก้าจุดห้าสอง แล้วก็ ยี่สิบเก้าจุดหกศูนย์ บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ ขณะที่ในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนในตัว ยู เอส ดี Future เนี่ยมองแนวโน้ม ตัว ยู เอส ดี เค หนึ่งสาม ที่มีโอกาสจะขึ้นทดสอบระดับ ยี่สิบเก้าจุดห้าห้า ถึง ยี่สิบเก้าจุดหกศูนย์ บาท ก็มองว่าสถานะรองที่เปิดเอาไว้เดิมให้ไปทำกำไรที่บริเวณดังกล่าว ส่วนสถานะใหม่ก็ยังมองว่า ให้หาจังหวะเข้าเปิดลองได้โดยตัดขาดทุนที่ระดับ ยี่สิบเก้าจุดสามแปด บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ ถ้ามาดูในส่วนของตัว Safety Index Future เองเนี่ยมองแนวโน้มวันนี้น่าจะยังแกว่งตัวอยู่ในกรอบที่ค่อนข้างจำกัด แม้ว่า ในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐออกมาค่อนข้างดี แต่ว่าถ้าดูในส่วนของแรงซื้อขายของนักลงทุนต่างชาติช่วงนี้ยัง เป็นการเข้าซื้อและขาย สลับออกมาในฝั่งของหุ้นแม้ว่ายังซื้อสุทธิต่อในส่วนของตลาดอนุพันธ์ ขณะที่ประเด็นเรื่องของแรงเก็งกำไร ของงบไตรมาสหนึ่งอาจจะยังมีเข้ามาเป็นแรงช่วยจำกัดการอ่อนค่าในระหว่างวันได้บ้างประกอบกับ ประเด็นเกี่ยวกับความคืบหน้าเรื่องโครงการบริหารจัดการน้ำวงเงิน สามจุดห้า แสนล้านบาทที่ล่าสุดศาลปกครองมีคำสั่งรับคำฟ้องแต่ว่ายกคำร้องในส่วนของการขอคุ้มครองชั่วคราว ก็อาจจะทำให้มีแรงเก็งกำไรในหุ้นที่ เกี่ยวข้องกับในส่วนของโครงการน้ำเข้ามาเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยในส่วนของตัว เอส ห้าสิบ เอ็ม สิบสาม น่าจะแกว่งตัวอยู่ในกรอบประมาณ หนึ่งพันสี่สิบหก ถึง หนึ่งพันหกสิบ จุด แนะนำให้เก็งกำไรขึ้นขายลงซื้อในกรอบดังกล่าว แต่ถ้าหลุดกรอบ ทั้งขาขึ้นและขาลงไปก็ให้เก็งกำไร short แล้วก็ long ตามแนวโน้มที่มีโอกาสจะไหลลงต่อหรือว่า ดีดตัวขึ้นไปได้ ต่อไป โดยในส่วนของตัว Gold Future เองเนี่ยมองแนวโน้มวันนี้น่าจะเห็นการดีดตัวกลับขึ้นมาได้ตามทิศทางของราคาทองคำสปอตที่กลับมายืนในระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ ต่อออนซ์อีกครั้ง โดยได้แรงหนุนจากในเรื่องของ อี ซี บี ที่ลดดอกเบี้ยลง แล้วก็ ในส่วนของเฟดเองที่คงมาตรการ คิว อี ต่อไป แม้ว่าจะยังมีแรงกดดันจากการขายออกมาของกองทุนขนาดใหญ่อย่าง เอส พี ดี อาร์ Gold Trust ที่มีการปรับลดการถือของทองคำลงประมาณ หก ตันเมื่อคืนนี้ สำหรับในส่วนของตัว จี เอฟ เอ็ม สิบสาม เนี่ยสถานะรองที่ ถืออยู่ก็ยังคงสถานะต่อไปได้ ส่วนสถานะใหม่ถ้ามีจังหวะที่ย่อตัวลงมาระหว่างวัน แต่ไม่หลุดระดับ สองหมื่นสี่ร้อย บาท สามารถเข้าไปเก็งกำไรลองเพิ่มได้ ส่วน Brent Crude Oil Future เนี่ยมองแนวโน้มวันนี้น่าจะเห็นการ ย่อตัว ได้ค่อนข้างจำกัดหลังจากที่ ในส่วนของจีนเนี่ย เปิดเผยในส่วนของตัวเลข พี เอ็ม ไอ ภาคบริการลดลง แล้วก็ยังมองในเรื่องของความผันผวนของตัวเลขเศรษฐกิจ แต่ว่านักลงทุนก็ยังรอในส่วนของตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรของสหรัฐในคืนนี้ ยังคาดการณ์ในเชิงบวก หลังจากที่ในส่วนของราคาน้ำมันดิบเบรนท์เนี่ยกลับขึ้นมายืนเหนือระดับ หนึ่งร้อยสอง เหรียญต่อบาร์เรลอีกครั้ง ดังนั้นในส่วนของ บี อาร์ เค สิบสาม ถ้ายังไม่สามารถยืนเหนือระดับ สามพันสามสิบ บาทได้ยังให้เก็งกำไรในฝั่ง short แต่ถ้าผ่านบริเวณดังกล่าว ก็กลับมาเก็งกำไรในฝั่ง long ตามไปที่ระดับ สามพันหกสิบ แล้วก็ สามพันหนึ่งร้อย บาท ปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์ค่ะ